กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive นะครับผมโดยคลิปนี้ครับเราจะมาจัดระดับ Tier List นะครับผมนะปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนะโดยในส่วนของตัวละครครับผมที่จะเอามาจัดระดับครับผมเราจะใช้ตัวละครทั้งหมดครับผมของเซิร์ฟ Japan นะปัจจุบันนี้ที่คลิปนี้ทำการลงนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครจะมีนำหน้าเซิร์ฟ global ไปพอสมควรนะดังนั้นเนี่ยก็คือบางตัวละครครับผมข้อมูลก็อาจจะน้อยไปดังนั้นเราก็อาจจะเอาไว้กลางๆไว้ก่อนกันละกันนะครับนะและข้อมูลครับผมที่ใช้ในการจัดระดับนะครับผมนะก็จะมาจากการอ้างอิงจากตาแมวเองนะครับผมนะก็เป็นมุมมองของตาแมวที่มีการใช้งานบ่อยๆนะรวมถึงความเหมาะสมของตัวละครเหล่านั้นนะครับนะแน่นอนว่าหากมีข้อมูลตรงส่วนไหนครับผมนะจัดระดับไม่ถูกใจนะครับผมไงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับและเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจิโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย เอาละครับผมก็มาเริ่มกันเลยครับนะโดยจัดระดับครับผมนะก็จะมีดังต่อไปนี้เลยครับก็คือในส่วนของ Double S นะครับผมนะตัวละครตัวเทพจำเป็นต้องมีนะครับผมนะ S ครับผมเก่งใช้งานได้หลากหลายนะครับผมนะ A นะครับผมนะเป็นตัวใช้งานเฉพาะทางแต่ยังถือว่าเก่งอยู่ B นะครับผมนะตัวสำรองครับผมแต่ยังพอเล่นได้นะครับผมและก็ C นะครับผมนะถ้าอวยก็จัดไปนะครับผมนะส่วน D ครับผมนะก็ระดับสายลืมหูลืมตาครับนะ คือถ้าจะเล่นก็ต้องประมาณนี้แหละหลักๆเลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับผมในส่วนของระดับแรกของเราครับผมระดับ Double S ครับผมนะก็จะมีตัวละครนะครับผมนะใครบ้างมีตัวของเชโน่นะครับผมนะยังคงเป็นตัวละครโดดเด่นในเรื่องของการเล่นค่าคอร์สครับผมเล่นค่าคอร์สแล้วก็สามารถเก็บมอนหมู่ได้นะและบางกรณีก็สามารถเอาไปเป็นแท้งนะครับผมนะได้เวลาเดียวกันเลยต่อมานะครับผมนะอิวริครับนะอิวริยังคงเป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลายนะด้วยค่าคอร์สที่ถูกนะครับผมนะแล้วก็ยังสามารถใช้กับคอนเทนต์ arena ได้นิดหน่อยนะครับผมนะและยังมีในเรื่องของการที่ไม่ใช่เป็นตัว limited ครับผมนะเป็นตัวแบก ไอ ดี ครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ของสีเหลืองได้ดีมากๆนะก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งครับผมที่เก่งแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายค่าคอร์สก็ถูกด้วยนะครับชุนนะครับผมนะก็ยังคงเป็นมหาเทพใน arena เช่นเดิมนะแต่ก็ยังคงเป็นตัวในเรื่องของการทำคะแนนนะในเรื่องของการตีบอสนะเพราะว่าการมีชุนอยู่ครับผมนะสามารถทำให้ค่าคอร์สของเราเนี่ยมีเริ่มต้นเยอะกว่าปกติก็ทำให้ช่วงเวลานะครับผมของเราก็สามารถทำคะแนนได้ดีขึ้นนะชุนก็จะประมาณนี้นะ ยูกะนะครับผมนะเป็นตัวแจกนะครับผมนะตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยก็ว่าได้นะเป็นแท้งนะครับผมนะที่แบก ไอ ดี พวกเราได้ยาวๆและพอได้ของรักมากนะครับนะเราก็สามารถใช้ตัวละครตัวนี้ลงในส่วนของ arena ได้นะครับผมนะหรือลุยด่านทั่วไปยูกะก็พึ่งพาได้ดีสามารถใช้ได้ยาวๆเลยครับ อาโกะนะครับผมนะตัว buff นะครับผมนะ crit rate crit damage ครับผมแล้วก็มีความสามารถในการ heal ไว้กับปาร์ตี้ยังคงเป็นตัวสำคัญนะครับผมนะอยู่ดีอุ้ยนะครับผมนะตัวลดค่า cost ครับผมนะให้กับ striker ฝั่งเรานะครับผมนะสามารถใช้ได้ถึงสองครั้งนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่แบก ไอ ดี ของเราได้ดีมากๆโอชิโนะซัมเมอร์ครับนะตัวละครเร่งค่า cost buff attack ครับผมนะและก็ buff กระสุนแดงให้กับปาร์ตี้ด้วยของเก่งควรมีติด ไอ ดี จริงๆครับ โคโคน่านะครับผมนะตัว heal ลดค่า cost ได้ครับนะของดีน่ารักด้วย ยูกะกีฬาสีครับตัวละครที่สามารถสร้าง barrier และก็ปรับเคลื่อนที่ได้ครับผมนะยังไม่มีใครมี skill ประมาณนี้เลยนะ คือมันมีแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เป็น special ครับผมนะแต่ striker เนี่ยก็มีแค่ยูกะคนเดียวนะครับนะ ฮิบาริครับผมนะตัวละครเพิ่ม attack แล้วก็เร่งค่า cost นะครับ ฟูกะครับผมตัวลดค่า cost ราคาถูกครับผมนะและเป็นสาย special ทำให้เล่นง่ายมากๆมิกาครับผมนะตัว damage หลักสีเหลืองนะครับผมนะยังคงจำเป็นอยู่สำหรับทีมสีเหลืองเหมือนเดิมคายาโกะนะครับผมนะตัว buff กระสุนฟ้านะครับผมนะเรียกว่าบอสฟ้าโผล่มาคายาโกะทำงานทันทีเลยครับ อ่าชิโรโกะซัมเมอร์ครับนะก็จะเป็นตัวเร่งค่า cost ลดค่า cost และก็ลดเกราะครับผมนะสุดยอดตัวละครสาย special ครับผมที่ควรมีติด ไอ ดี ทุก ไอ ดี เลยนะ arena ก็ลงได้ raid boss ก็ลงดีนะครับ ฮานาโกะนะครับผมนะตัวละครตีหมู่สีม่วงครับผมนะมี skill ลดค่า cost และก็สามารถ spam skill ได้ด้วย ฮาเละนะครับผมนะด้วยการมาของตัวคิสกิในอนาคตนะต้องบอกเลยว่าฮาเละถือว่าดีตัวเองครับผมนะเป็นตัวที่สำคัญทันทีเลยนะ และก็เป็นตัวละครที่ใช้ไม่ยากเกินไปด้วยนะครับนะฮีน่าครับผมนะยังคงเป็นตัว โอ พี ในส่วนของ damage กระสุนแดงอยู่เดิมนะครับ โอชิโนะนะครับผมนะล่านจอห์นวิทนะครับผมหมดเอาจริงตัวส่วนนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเรื่องตีเดียวนะครับผมนะเรื่องตีหมู่ก็เก่งนะเรื่องแท้งก็โหดนะครับนะก็เป็นตัวละครแบกสีฟ้าในอนาคตที่จะใกล้ถึงนี้ ชิโรโกะครับนะเทเลอร์นะครับนะก็เป็นตัวละครเรียกว่า full damage ครับผมนะของสีฟ้านะการมาของชิโรโกะตัวส่วนนี้ส่งผลต่อ meta สีฟ้าอย่างหนักเลย กิซากินะครับนะก็ยังคงเป็นตัวละครครับผม buff EX skill นะครับผมนะก็ต้องบอกว่าเป็นคนเดียวที่มี skill แบบนี้ทำให้ความจำเป็นของตัวละครตัวนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ มารีไอดอลครับนะก็คล้ายๆกับตัวของโคโคนะเลยครับผมนะแต่ skill โกงกว่าเยอะอีกนิดนึงนะเพราะว่า มีความสามารถในการลดค่า cost ครับผมทำงานไวกว่าพอสมควรเลยแหละนะ อ่ะโอเคนะครับนะอันนี้คือในส่วนของตัวละครตัวเทพจำเป็นต้องมีนะครับนะแน่นอนว่าเราสามารถจะพ่องมีทุกตัวไหมนะครับนะ ถามว่าจำเป็นต้องมีทุกตัวไหมนะครับผมนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าบางตัวนี่จำเป็นต้องมีจริงๆนะส่วนบางตัวเนี่ยไม่มีก็พอจะถูๆไถๆใส่ตัวอื่นแทนได้บ้างนะครับผมนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวที่ควรต้องมีจริงๆนะก็อย่างแรกเลยนะก็คือพวกตัว damage สีครับผมของแต่ละตัวนะก็คือยามิกะสีเหลืองนะครับผมนะฮานาโกะก็สีม่วงนะครับผมนะฮินะก็สีแดงนะครับผมนะชิโรโกะนะครับผมก็จะเป็นตัวหอสีฟ้านะครับนะ และก็ตัว buff สำคัญนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของอาโกะฮาเละฮิบารินะครับผมหรือคิซากินะครับนะตัว heal ครับผมที่จะช่วยได้ดีอย่างเช่นโคโคนะหรือมารีนะครับนะตัวราคาคอร์สครับผมที่สำคัญอย่างเช่นอุยกับตัวของฟูกะนะครับนะตัวสามารถเคลื่อนที่ได้ครับผมนะอย่างเช่นตัวของยูกะนะครับนะตัว buff สารพัดประโยชน์ครับผมนะอย่างเต้นตัวของโฮชิโนะนะครับนะตัวโคตรจำเป็นในลีน่าครับผมนะชุนกับชิโรโกะครับนะแล้วก็ตัว buff กระสุนสีแต่ละสีกันไป อันนี้คือในส่วนของตัวละครนะครับผมในที่ควรจำเป็นต้องมีเรียกว่าในส่วนของระดับ เอส เอส เนี่ยมีหลายตัวเลยครับนะ ที่สำคัญมากๆนะ อ่ะขออภัยนะครับนะไปต่อกันเลยครับนะต่อมาครับผมในส่วนของระดับ S นะครับนะ S ครับผมหลักๆเลยก็จะเป็นตัวละครที่ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับผมนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะช่วยได้เยอะเลยนะในเรื่องของการทำ damage นะหรือช่วย support ทีมนะครับนะอย่างเช่นอารุครับนะ อืม อารุนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่ายืนเฉยๆก็เล่นได้นะครับผมนะกด E skill ก็โหดนะครับนะโคทามะครับตัว buff หมู่ค่า cost ถูกนะครับนะมาร์กี้ครับผมนะตัวลดเกราะของสีเหลืองนะครับนะแล้วก็ damage ก็ถือว่าดีแล้วก็ยังมีฮิตที่เยอะด้วย เสร็จนะครับผมนะตัวฮิวค่า cost ถูกนะครับผมนะซึบากินะครับผมนะตัว ขัดจังหวะ ซี ซี ได้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวใครแค่สองดาวเท่านั้น โคฮารุนะครับผมนะก็ตัวฮิวแบบ auto นะครับผมนะแล้วก็มีฮิวหมู่นะก็ต้องบอกว่าการมาของมารีนะครับผมนะก็ส่งผลต่อโคฮารุพอสมควรนะแต่โคฮารุก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับนะ <laughs> มุสกินะครับผมนะก็ยังคงเป็นตัวค่าคอสราคาถูกตีวงกว้างของสีฟ้าเช่นเดิม มารีนานะครับผมนะตัวละครฮิตเยอะนะครับผมนะแล้วก็ยังได้ในเรื่องของการอมตะนะครับผมลง arena ได้ด้วยนะอืม อ่าอิโรฮะนะครับผมนะก็ยังถือว่าลดบทบาทลงพอสมควรนะแต่ยังถือว่าพอเล่นได้อยู่นะเพราะว่าเป็นตัวที่เก่งในส่วนของ arena แต่ก็ต้องดูสถานที่ด้วยนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการอ่ายิงนะครับผมมอนหมู่ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ยังสามารถเอามาเล่นคู่กับตัวของอิบุกินะครับผมนะเพื่อทำให้มี skill ที่เปลี่ยนแปลงกว่าเดิมแล้วก็สามารถเล่นได้มากกว่าเดิมนะ ฮัสโกครับผมนะยังคงเป็นตัวฮิวหมู่นะครับนะช่วยได้หลาย content อยู่นะเพราะว่าเป็นตัวฮิวที่วงกว้างมากนะครับนะแล้วก็ยังช่วย support ให้ทีมได้ ซึ่งก็ยังไม่มีใครครับผมมี skill นี้อยู่นะ อายาเนะนะครับผมนะซัมเมอร์ครับผมนะตัวละครตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวละครแจกฟรีจากอีเวนต์นะแต่ก็ยังถือว่าคุ้มค่านะครับผมนะในการปั้นแต่ต้องบอกว่ากว่าจะปั้นอายาเนะได้เนี่ยก็ต้องไปแลกเหรียญจากลานทักษะซึ่งไม่ค่อยเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่สักเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็ อืมถือว่าเก่งอยู่นะแล้วก็มี skill ในเรื่องของการตีเจาะเกราะนะครับผมนะก็เลยค่อนข้างจะโหดแล้วก็ใช้ได้หลาย content ตามไปด้วย มาต่อกันนะครับผมนะกับตัวของฮารุนะปีใหม่นะครับนะก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะโดดเด่นในส่วนของ แอล อี นะครับผมนะแล้วก็เป็น arena นะครับผมนะค่อนข้างจะโหดตรงส่วนนี้พอสมควร อ่ามาต่อกันครับผมนะตัวของมิเน่ครับนะเป็นตัวละครแท้งสายเคลื่อนที่และก็มี skill ลดเกราะที่โหดมาก นางิซานะครับผมนะตัวละครที่ค่า cost ถูกครับผมทำ damage ได้ดีและก็ช่วย support ในส่วนของสีแดงได้โหดสุดๆเลย โฮรุนะครับผมนะก็เป็นตัวละครนะครับผมแจกฟรีไม่ต่างกับตัวของอายาเนะเลยนะแต่ว่า ค่า cost ก็ถือว่าถูกครับผมนะสามารถเอาไป spam skill ได้นะครับผมนะยิ่งการมาของกัวคิสกินะครับผมนะก็ยิ่งทำให้น้องแกยิ่งเล่นง่ายเข้าไปกว่าเดิมอีกก็ทำให้ damage ครับผมค่อนข้างถือว่าโหดขึ้นกว่าเดิมนะแต่ก็จะการฟาร์มนะครับผมยอมรับว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ฟาร์มยากมากอีกตัวหนึ่ง คิเคียวครับผมนะด้วยการมาของ content สีม่วงที่จะเริ่มมาในปีอ่าสองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผมนะคิเคียวก็เลยค่อนข้างจะถือว่ามีบทบาทเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะนี่นี่คือในส่วนของตัวละคร S อ่า Double S กับ S นะครับนะในส่วนของตัว rank S เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวไหนที่เป็นตัวแจกฟรีนะครับผมนะตรงส่วนนี้เนี่ยคุณไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะถ้าเกิดมีโอกาสฟาร์มก็อยากให้ฟาร์มเก็บไว้ส่วนพวกตัวละครครับผมแต่ที่สามารถฟาร์มได้จากด่าน hard ก็อยากให้ฟาร์มเก็บไว้นะหรือตู้ทั่วไปก็ควรจะมีส่วนตัวไหนที่เป็นตัว limited ครับนะอันนี้ก็ดูตาม content ไปแต่ส่วนใหญ่แนะนำว่าควรจะมีนะในส่วนของตัวละคร limited นะครับ เอาละต่อไปครับผมเราจะมาพูดในส่วนของระดับ A กันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวละคร rank A นะครับผมนะก็มาเริ่มกันเลยครับโดยตัวแรกครับผมจะเป็นโฮชิโนะนะครับผมนะล่าปกตินะ โดยตัวละครตัวนี้ครับผมนะก็ได้มาเพราะว่ามีของรักครับผมนะและของรักของโฮชิโนะก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ยังได้เรื่องของการที่เป็นตัวละคร ซี ซี ได้นะครับผมนะก็ถึกนะ มาต่อกันครับผมในส่วนของคายโกะนะครับผมนะตัวละครสาย ซี ซี ครับผมนะที่น่าจะเก่งที่สุดแล้วครับผมนะสำหรับตัวละครหนึ่งดาวสองดาวนะครับนะ <coughs> อืม ก็ต่อครับผมโนโนมินะครับผมนะหลังจากได้ของรักมาแล้วเก่งขึ้นถือว่าเยอะมากนะครับผมนะยิงไม่ค่อยมิดแล้วและก็ damage ก็แรงขึ้นด้วยนะครับ อ่าต่อไปครับผมนะตัวของซิมิเระครับนะก็จะเป็นตัวที่ได้ของรักมาเช่นเดียวกันครับนะก็ถือว่าเก่งขึ้นเยอะอึดขึ้นเยอะนะครับผมตีก็หนักถึกก็ถึก ต่อมานะครับผมนะตัวของอุทฮะครับนะก็เป็นอีกตัวละครครับผมนะที่เก่งขึ้นมาเพราะว่าของรักเช่นเดียวกันนะครับผมนะการซี่สแปมป้อมปืนครับผมถึงสามป้อมนะครับผมนะก็ช่วยเพิ่มฮิตได้ถือว่าเยอะมากเลย มาต่อกันครับผมในส่วนของยุสึครับนะก็เป็นตัว damage ครับผมนะสายคินะก็อาจจะต้องลุ้นในส่วนของ critical นิดนึงครับผมแต่รับประกันความคิแรงแน่นอนนะ คาริน Bunny Girl ครับผมนะเป็นตัวซีรีส์จาก Bunny Girl Limited นะครับนะก็เป็นตัวละครที่ เอ แอล อี กว้างนะครับผมนะถ้าเกิดตีกันในอาคารนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวตัวที่เก่งเลยแหละมาต่อกันครับผมนะตัวนัตสึนะครับนะก็จะเป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของการรับมือบอสเปโรซิล่านะครับนะเพราะว่ามีเป็นมีเจอเปโรซิล่าครับผมนะไม่มีนัตสึนี่สู้ลำบากเลยครับ วากาโบนะครับผมนะตกชั้นมาครับผมนะจากการมาของตัวของคุโรโกะนะครับนะแต่ยังถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะแต่ก็ต้องดูคอนเทนต์แล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ นะฟูบุกิครับผมนะตัวละคร ซี ซี แบบแจกฟรีนะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่เราสามารถที่จะค่อยๆนะครับผมนะ ซี ซี ฝั่งข้ามได้เรื่อยๆนะโดยการันตีในส่วนของผล ซี ซี ครับ จีฮิโร่นะครับผมนะก็ยังคงเป็นตัวละครที่ใช้เรื่องของการ ซี ซี มอนเหลืองเท่านั้นนะแต่ก็ยังถือว่าถ้าเป็นในส่วนของซีรีส์มอนเหลืองก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ซี ซี ได้ถูกที่สุดแล้วและก็เก่งที่สุดด้วย ฮินาตะนะครับผมนะการมาของโฮชิโนะนะครับผมนะเอาจริงก็ทำให้ตัวของน้องแก ตกชั้นพอสมควรนะแต่ก็ยังถือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับนะแต่ก็ควรจะไปทางฟาร์มของตัวของโฮชิโนะก่อนนะครับนะแล้วค่อยมามีทรัพยากรเหลือค่อยมาลงตัวของฮินาตะนะ ซูฮโยะครับผมนะเป็นตัวละครที่รับมือประเภทสาย ซี ซี แล้วก็พวกสายฮิตเยอะได้ดีมากๆนะครับผมนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของ skill ลดค่าป้องกันนะครับผมนะก็เลยเป็นตัวละครที่ยังถือว่าโอเคอยู่ วากาโบนะครับผมนะเป็นตัวละครนะครับผมนะที่ได้ทั้งในเรื่องของการ ซี ซี แล้วก็ได้ในเรื่องของการทำ damage ในเวลาเดียวกันเลยครับ โนโรมินะครับนะก็เป็นตัวละครฮิตเยอะนะครับผมและก็เป็นตัวละครที่จะใช้งานได้ดีครับผมในส่วนของโหมดในเมืองนะ อ่าอีซินะนะครับผมนะก็เป็นตัวที่สามารถลดในส่วนของต้าน damage critical ได้นะแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครลดค่า cost นะครับผมค่า cost ถูกนะครับผมนะ อือก็เอามาช่วยทำ damage ได้แล้วก็ไม่หนักค่า cost ครับนะวน skill ให้ได้ง่ายขึ้นเลย คาซึสะนะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่เก่งมากครับผมในเรื่องของการรับมือบอส เอช โอ ดี นะครับผมนะแล้วก็ยังได้ในเรื่องของการทำ damage ประเภทแบบ one target ครับผมแบบโหดๆนะ ซากุระโกะนะครับผมนะก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมนะในส่วนของคอนเทนต์ไต่หอนะครับผมนะแต่ก็ชิโรโกะเนี่ยก็สามารถเอามาเล่นคู่กับตัวของซากุระโกะคู่ได้เลย มาต่อกันครับผมกับอลิซึครับนะหลักๆก็จะเป็นตัวที่เน้นในเรื่องของการทำ damage สายคิครับผมนะพอมีของรักแล้วทำง่ายขึ้นเยอะนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เทพมาอีกตัวหนึ่งครับ อ่าเลซาครับผมก็จะเป็น content เดียวกับตัวของนัตสึนะครับนะ อือฮึ มิโนรินะครับผมนะมิโนริก็ถือว่าเป็นตัวละครโจมตีวงกว้างนะครับผมนะสำหรับ damage ในพื้นที่ในอาคารนะครับผมนะแต่การมาของฮินาเดสครับผมนะก็ส่งผลให้ตัวของน้องแกบทบาทลดลงพอสมควรนะแต่ก็ยังถือว่าเราต้องการในส่วนของ content วงกว้างมิโนริก็สามารถตอบโจทย์ตรงส่วนนี้ได้นะแต่ก็หลายคนก็ไปใช้ฮินาเดสแทนหมดแล้วครับตอนนี้ <laughs> แต่ยังเก่งอยู่นะแต่จะใช้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับนะซากิครับผมนะเป็นตัวละคร debuff ครับผมที่ถือว่า debuff โหดใช้ได้นะเพียงแต่ว่าหลายคนก็ไปใช้ตัวของมิเนะแทนนะครับผมนะซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากเอาตัว อ่ามิเนะไปแทงครับผมนะเราอาจจะใช้ตัวของซากิครับผมนะช่วยในเรื่องของการทำ debuff ได้ครับ อุ้ยซัมเมอร์ครับผมนะตัวละคร buff กระสุนสีเหลืองครับผมนะปัจจุบันมีแค่ skill ของน้องแกคนเดียวนะที่ทำแบบนี้ได้ นะฮะ เนมุนะครับนะก็เนรุนะครับนะก็จะเป็นตัวของการทำ damage ครับผมต่อเนื่องนะและก็เป็นตัวละครที่ช่วยได้ดีครับผมในเรื่องของการทำ damage แบบ อ่า วันแบบฮิตเบิลนะครับผมก็คือทำ damage แล้วก็มีฮิตขึ้นมานะครับผมนะตัวของเนรุก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่าอิจิกะนะครับผมนะก็เป็นตัวละครโจมตี เอ อี สีม่วงนะครับนะ <coughs> ที่เล่นง่ายนะครับผมนะ skill ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะคาซึมิครับผมเป็นตัวละครลดเกราะหมู่นะครับผมนะก็สามารถเอาไปเล่นคู่กับตัวของอิจิกะได้ดีมากๆเลย อืมต่อไปครับผมนะตัวของอ่าชิกุเระออเซนนะครับผมนะตัวฮิวหมู่นะครับผมนะแล้วก็ฮิวได้ค่อนข้างจะถือว่าแรงด้วย ยูคารินะครับนะเป็นตัวละครประเภทเดียวกับตัวของอิจิกะอ่าอิจิกะนะครับผมนะแต่ว่าค่อนข้างจะเน้นเรื่องของ damage ที่โหดกว่านะแต่ก็แฝงมาด้วยกับการที่ต้องมานั่งเสียเวลายุ่งยากในการเล่นตามไปด้วยนะครับ เอบิซัมเมอร์นะครับผมนะหลักๆก็จะเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็กางโล่ในเวลาเดียวกันโคทามะครับผม ซี ซี ที่แรงที่สุดณปัจจุบันนี้ อาโกะนะครับผมนะตัวละคร buff crit rate crit damage ครับผมเป็นแบบหมู่คณะนะครับนะแล้วก็มี skill ลดค่าพลังป้องกันด้วยครับ มาโคโตะนะครับผมนะ skill หมู่กว้างมากๆนะครับผมนะเอาไว้ใช้กับ content เชเซตหรือเดกเกมาตอนนะครับผมนะถือว่าดีมากเลยอิบุกิครับนะตัว buff นะครับผมนะแล้วก็ยังสามารถเอาไปเล่นคู่กับตัวของอิโรฮะได้นะครับผมนะ อ่าไคโกเดสครับผมนะตัว damage รับมือบีน่าในเมืองนะครับผมนะถือว่าโอเคเลย ยูคาริครับผมตัว buff กระสุนฟ้าแบบหมู่นะครับนะถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ต่อมาครับผมโยชิมินะครับผมนะก็ยังคงเป็นตัวหัวหลักครับผมในการตี content ไต่หอแดงครับ อ่า คาซึสะครับผมนะแบนนะครับผมนะก็จะเป็นตัวคอยช่วย support ครับผมนะเพิ่ม speed ให้กับปาร์ตี้ อ่าแล้วก็ตัวละครกระสุนม่วงกลางแจ้งนะครับผมนะสองพี่น้องไซบะมิโดริโมโมอิชุด mage นะครับ อ่า คิริโนะนะครับผมนะตัวบังเกอร์ที่มี skill buff attack ครับ คันนะนะครับผมนะตัวละครลดเกราะหมู่ target เดี่ยวเอ้ยตัวละครลดเกราะเป้าหมายเดี่ยวนะครับผมนะที่แรงที่สุดณปัจจุบันนี้ อ่าฮะซาโอริซัมเมอร์นะครับผมนะก็หลักๆก็จะเป็นตัวละครที่ตีในเรื่องของการทำติดสถานะเยือกแข็งนะครับนะหนาวสั่นนะเอาไว้ใช้คู่กับบอสคอกมากครับ แล้วก็เลโจนะครับผมนะก็ยังคงเป็นจุดเด่นครับผมในเรื่องของการช่วยในเรื่องทำให้ debuff นะครับผมนะพวกสาย dot นะครับผมนะที่เป็นพิษกับหนาวสั่นทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม อือฮึแล้วก็ต่อมาครับผมซากุระโกะนะครับผมไอดอลนะครับผมนะก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการ buff ตัวละครสาย special ครับผมให้ตีแรงขึ้นนะ อือฮึ แล้วก็ต่อมาครับผมนะตัวของยูกะนะครับผมนะกับตัวของโนอานะครับนะก็เป็นเวอร์ชันชุดนอนครับเวอร์ชันล่าสุดนะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าข้อมูลตรงส่วนนี้ยังค่อนข้างเขียนว่าน้อยอยู่แต่ก็ดูแล้วยูกะนี่น่าจะเก่งนะแต่คิดว่าต้องรอดูบอสไปก่อนกับตัวของโนอานะครับผมนะก็ยอมรับว่า skill คล้ายๆกับตัวของอ่าเนรุนะครับนะแต่ก็ถือว่าโหดอยู่ อ่ะโอเคนะครับนะประมาณนี้นะทีนี้เราไปดูในส่วนของ rank B กันบ้างนะครับผมนะโดย rank B นะครับผมนะก็จะมีหลักๆเลยก็คือตัวละครที่สามารถเอามาใช้งานได้ดีอยู่นะแต่ก็ต้องดูในส่วนของบางตัวบางตัวนี่คืออาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่ามันมีตัวละครสามดาวเก่งๆนะครับผมนะแทนได้แต่บางตัวก็เฮ้ยใช้งานได้ดีอยู่นะเป็นบางครั้งบางครานะครับนะก็ต้องดูคอนเทนต์ไป อ่ะตัวของอาซุซาครับนะต้องบอกไว้ก่อนว่าปัจจุบันไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับผมนะเป็นตัวละครลดเกราะแดงนะครับผมนะ อ่าอิซึระครับผมนะเป็นตัวละครโจมตี damage ในเมืองนะครับผมนะก็ตั้งแต่มีอลิซึมชุด mage มาน้องแกก็บทบาทน้อยลงไปเยอะเลย จีเซครับนะก็เป็นตัวละครโจมตีฟ้าวงกว้างนะครับผมนะแต่ปัจจุบันก็เริ่มมีตัวฟ้าวงกว้างออกมาเรื่อยๆแล้วโดยเฉพาะตัวของโฮชิโนะบทเอาจริงนะซึ่ง damage เป็นยอมรับว่าโหดกว่าน้องจีเซหลายเท่าเลยแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้ตัวละครเหล่านี้แทนได้ อ่า เอบี้ครับผมนะก็เป็นตัวละครที่มีความถึกนะครับผมแล้วก็ฮิวตัวเองได้ด้วยนะฮานาโกะครับผมฮิวหมู่นะครับผมนะฮารุนะค่าคอถูกกระสุนฟ้าโจมตีเป้าหมายเดี่ยวอ่าต้องบอกว่าโจมตีในเส้นถือว่าเก่งอยู่นะค่าคอถูกมาก ฮิบิกิครับนะก็เป็นตัวละครสาย special เอ โอ อี สีแดงนะครับผมนะที่ตอนหลังๆมีของรักแล้วก็ภาษีดูดีขึ้นเยอะเลย อือฮึฮิฟูมินะครับผมนะก็จะเป็นในเรื่องของการเป็นเป้าล่อ support tank นะครับผมนะแล้วก็จะมี skill เร่งค่าคอร์สได้ด้วยใช้งานได้ข้อดีก็มีให้เล่นโหดอยู่ ฮีนะนะครับผมนะโจมตีวงกว้างสีแดงนะครับผมนะแบบลึกนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะแล้วก็ปัจจุบันก็มีของรักแล้ว damage ก็ถือว่าดีขึ้นจุนโกะครับผมนะเป็นไพ่ตายยามฉุกเฉินในการตี raid boss นะโมอิกับมิโดริครับผมนะก็ถือว่ามี content ให้พอเล่นได้บ้างนะแต่โมอินี่จะเยอะกว่าตัวของมิโดริอีกนะ อืมมุสกิครับนะตัวละครปาระเบิดนะครับผมนะ damage โหดมากแต่ความแม่นยำกากมากนะครับนะ อ่าเนรุนะครับผมนะตัวฮิตเยอะที่สุดแล้วนะครับผมค่าคอร์สก็ถูกด้วยเล่นง่ายมากๆชิโรโกะครับผมนะตัวละครเล่นง่ายๆเช่นอีกตัวเดียวนะก็คือค่าคอร์สก็ถูกด้วยนะ อือฮึแล้วก็มาต่อกันครับผมนะกับตัวของปอบของเรานะครับผมนะซูรุกิก็ เป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของการลงเชเซตนะครับนะ อาซุสะซัมเมอร์ครับนะก็เป็นตัวละครที่มีหนาวสั่นและก็ลดเกราะในเวลาเดียวกันฮีนะครับค่าคอร์สถูกตีวงกว้าง damage ดีมากนะ ชิโรโกะไบเกอร์ครับนะตัวละครตัวนี้จะมีบทบาทสำคัญในการลงคอนเทนต์บล็อกคล็อกมานะครับผมนะเป็นบอสไต่ชั้นตัวใหม่นะครับผมนะ โรกะออเซนครับตัวฮิวแบบฮิวเรื่อยๆนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ต่อมานะครับผมนะมิยาโกะนะครับผมนะเดี๋ยวจะมีบทบาทครับผมสำคัญใน arena ในอาคารนะครับผมแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับผมนะที่ใช้ในการลงบอส เอช โอ ดี ได้ดีมาก ซากิครับผมนะก็เป็นทั้งตัว damage และตัว ซี ซี ในเวลาเดียวกัน อืมมิยูครับผมนะพอมีของรักแล้ว damage ถือว่าโหดขึ้นเยอะเลยนะ โมเอะครับผมนะก็โอเคตีวงกว้างในอาคารนะครับผมนะก็มี skill ดีๆเยอะอยู่นะสำหรับตัวของโมเอะครับ อ่าชิสโกะซัมเมอร์ครับนะก็จะเป็นตัวกลางโล่เคลื่อนที่นะครับผมนะตัวสำหรับตัวสายฟรีเลย อ่าจีเซนะครับผมนะอ่าซัมเมอร์ครับผมนะเป็นตัวละคร ซี ซี นะครับผมนะ ที่มีความแม่นยำ ซี ซี ค่อนข้างถือว่าสูงอยู่ ฮาซึมินะครับผมนะกีฬาสีครับผมตัวละครที่พึ่งนะครับผมสำหรับสายเริ่มต้นสีฟ้า เพราะว่าเขาแจกมาเยอะจัด เสนาคิดมาศครับผมนะตัวสาย buff คินะครับนะอือฮึ ฮารุกะครับผมปีใหม่เอาจริงไม่ได้ใช้น้องแกกันเลยครับผมนอกจากเอามาเล่นค่าคอเท่านั้นจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นประมาณทีมสามถึงทีมสี่จริงๆอ่าบิยูซัมเมอร์ครับผมนะก็เป็นตัวละครตีวงกว้างสีแดงนะครับผมนะแต่ก็ยังสู้มิโนริไม่ได้นะแต่ก็น้องแกก็ถือว่าตีแรงอยู่แล้วก็มี critical ด้วย มิยูนะครับผมนะไอ้มิยาโกะนะครับผมมิยาโกะซัมเมอร์นะครับนะก็เป็นตัวที่เอาไว้เล่นค่าคอร์สนะแล้วก็มีสถานะ debuff ติดมาด้วย มิสกะมิโคโตะครับผมนะเป็นตัว damage กลางแจ้งของสีเหลืองนะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์กลางแจ้งของสีเหลืองให้ใช้สักเท่าไหร่เลยนะครับนะ อ่าและน้องแกก็เวลาปั้นทีนึงก็ค่อนข้างจะปั้นยากเพราะว่าตัวละครที่มาจากต่างโรงเรียนหรือตู้ collab เนี่ยโอ้โหใช้ของเยอะมากในการปั้นมากกว่าปกติอีก เลเงี้นะครับผมนะตัวละคร แอล อี สีม่วงครับนะแต่ยังสู้ฮานาโกะไม่ได้ ต่อมานะครับผมอารุเดรสครับผมนะเป็นตัว buff cri damage ครับผมที่ถือว่าดีมากแต่ไม่มี cri rate ครับผมนะดังนั้นการใช้งานตัวละครตัวนี้บอกเต็มปากเลยว่าสวดมนต์เต็มที่นะครับผมนะหรือไม่ก็ต้องใช้กับตัวของมิกะนะครับผมนะซึ่งมีความสามารถในการการันตี critical อันนี้พอคุยกันได้บ้าง อือฮึซึมิกิไกครับผมนะตัวตีตัว buff นะครับผมนะ buff attack ครับผมวงกว้างนะครับนะ คิระครับผมนะตัว damage สีม่วงนะครับผมนะที่ถือว่าโอเคอยู่ อืมแล้วก็ต่อมานะครับผมซิลิก้านะครับผมนะแมวกล้วยนะครับผมซิลิก้าซัมเมอร์เป็นตัวละครโจมตี เอ โอ อี ที่ถือว่ากว้างอยู่นะก็ถือว่าพึ่งพาได้แต่ก็ตรงส่วนนี้ก็ต้องดูแหละว่าเราจะได้ใช้น้องแกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเอาจริงก็มีคนที่จะแทนน้องแกเยอะอยู่เหมือนกันนะโมเอะนะครับผมนะตัวในส่วนของ damage กระสุนม่วงนะครับผมพื้นที่ในอาคารนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับผมที่ค่อนข้างจะพิเศษนะเพราะว่า damage ม่วงในอาคารนี่ไม่ค่อยมีนะแต่เนื่องจาก skill ของน้องแกปัจจุบันยังไม่มีใช้กับบอสตัวไหนก็เลยเอาไปอยู่ในส่วนของตัวสำรองไปก่อนนะครับนะยูริครับผมนะตัว damage นะถือว่าแรงอยู่นะหลักๆ <coughs> เพียงแต่ว่าอาจจะแรงนะครับผมนะไม่เท่าตัวของมิกะนะครับผมนะก็เอาไว้เป็นตัวสำรองกันละกันนะก็มาในช่วงคอนเทนต์แจกร้อยโอฟรีด้วยนะครับนะก็อาจจะได้ตัวละครตัวนี้สวยๆเอาไปตั้งเป็น แอล ทู ดี ครับนะ โทเมกิเผาครับผมนะชุดสวยมากๆนะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะตรงที่ special นี่ใช้ได้อ่าหลากหลายครับผมนะใช้รวบมอนก็ได้ลดค่าป้องกันนะครับผมนะแล้วก็สามารถได้ช่วยเรื่องของการอ่าเคลื่อนที่นะครับผมนะอีกต่างหากด้วย อืมบานินากิเผาครับผมนะก็จะเป็นตัวสายพิษนะครับผมนะ อ่าแล้วก็ตัวของซัสกินะครับผมนะเป็นตัว damage ที่ถือว่าน่าสนใจมากนะแต่ว่ายังไม่ทราบ content นะครับผมนะเจกินะครับผมนะก็แบบเดียวกันเลยนะสองตัวนี้น่าจะเป็นตัว damage ตีหนักๆเลยนะแต่ว่าคงต้องรอดูในส่วนของบอสไปก่อนกันละกัน มาต่อกันครับผมในส่วนของระดับ C นะครับผมอวยก็เล่นได้ระดับนี้เราจะขออธิบายสรุปง่ายๆเลยครับผมก็คือทุกตัวในนี้เนี่ยคือ skill ไม่ได้แย่นะครับผมนะเพียงแต่ว่ามันมีอะไรเอ่ยตัวอื่นที่เก่งกว่าและก็เล่นง่ายกว่านะครับผมนะเขาก็เลยไปใช้ตัวละครเหล่านั้นนะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะเล่นนะครับผมนะก็ปั้นออกมาเล่นได้อยู่นะเพราะว่ามันหลายๆผลครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าปั้นยากนะครับผมนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอ่าเล่นตัวอื่นแทนได้ครับผมไม่ต้องเสียเวลาไปหาฟาร์มทรัพยากรอะไรประเภทนี้นะครับนะ อืมก็มีหลายตัวอยู่นะที่น่าสนใจนะครับนะอย่างเช่นตัวของอ่าไอ้นี่ครับผมยุสึนะครับผมนะความจริงก็ถือว่าเก่งอยู่นะเพียงแต่ว่าอ่าวงอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับผมนะและหลายๆคนก็อาจจะต้องการตีหมู่ที่กว้างกว่านะครับผมนะก็เลยไปใช้ตัวมิยูกันยุสึก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะหรือจะเป็นตัวของชินสึนะครับผมนะพี่เป็นตัวเร่ง speed นะที่อ่าเร่ง speed แล้วก็เพิ่มเกราะนะครับผมนะตัวนี้ถ้าเกิดมี content ดีๆบางครั้งเราก็ใช้กันนะครับนะอากาเดะนะครับผมนะก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ลดเกราะครับผมนะใช้งานได้ดีมากกับบีน่านะครับผมนะแต่หลายคนก็ไปใช้ตัวของคณะกันหมด อือฮึ หรือจะเป็นตัวของฟีน่านะครับผมนะอย่างที่บอกไปครับผมนะฟีน่าก็เป็นตัวที่ช่วยทำ damage ครับผมกับบอสบีน่าได้ดีนะดังนั้นเนี่ยระดับ C ไม่ได้หมายความว่ามันห่วยจนเล่นไม่ได้นะเพียงแต่ว่าการจะใช้งานตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันต้องดูในส่วนของ content ครับผมซึ่งนานๆทีครับผมจะโผล่มารวมถึงถ้าเกิดอยากจะใช้จริงๆก็จะมีพลังอวยเข้ามาเสริมตัวส่วนนี้ด้วยนะครับนะดังนั้น C ไม่ได้แปลว่าแย่แต่แปลว่าว่าถ้าอวยก็เล่นได้ไม่มีปัญหานะครับนะ มาดูในส่วนของระดับ D ครับผมอันนี้แหละที่เรียกว่าใช้งานยากของจริงนะครับผมนะโดยระดับ D เนี่ยจะใช้ในอย่างที่บอกไปคือลืมหูลืมตานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะถือว่าเล่นยากแล้วหรืออาจจะประมาณว่าเฮ้ยมีตัวละครตัวอื่นนะที่เล่นง่าย skill ดีกว่าด้วยนะครับผมนะก็ทำให้ถ้าเกิดอยากใช้ตัวละครตัวนี้เหล่านี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือต้องมีพลังอวยแบบเต็มที่นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับนะก็สรุปประมาณนี้กันแล้วกันนะเอาจริงต้องบอกไว้ก่อนว่าเกม BlueArchive นะครับผมนะเป็นเกมที่เราสามารถใช้ได้ทุกตัวละครอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะเพียงแต่ว่าการที่จะปั้นตัวละครแต่ละตัวมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างจะถือว่าเยอะนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราปั้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วยังไม่มีคอนเทนต์มาให้ใช้นะครับผมนะส่วนใหญ่เขายังไม่อ่ายังไม่อยากจะลงทุนสักเท่าไหร่นะครับนะรอให้คอนเทนต์มันใกล้เข้ามาก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆว่ากันอีกทีนึงค่อยๆปั้นขึ้นมาเรื่อยนะครับนะ อ่ะโอเคครับก็คงจะสรุปครับผมเพียงเท่านี้นะครับนะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ